สวัสดีชาว Akara Channel ครับ คลิปนี้เรามาเจาะตัวอย่างที่ 2 จากตัวอย่างของ Captain America Brave New World ที่ปล่อยมาในช่วงของการ D23 บราซิลนะครับ ซึ่งในตัวอย่างเราก็ได้เห็นชุดของกัปตันอเมริกาแซม นอกจากนี้เนี่ยเรายังได้เห็น Celestial เทียมัตที่นอนอยู่กลางมหาสมุทรอินเดียอย่างชัดเจนนะครับ แล้วที่พลาดไม่ได้ก็คือ Red Hulk ที่กลายร่างจากนายพล Thunderbolt Ross เอาเป็นว่าในตัวอย่างนี้จะมีประเด็นอะไรสำคัญและความเชื่อมโยงรวมถึง Easter Egg ติดตามคลิปนี้ครับ
You asked for me. Here I am.
เปิดฉากมาจากตัวอย่างเราจะได้พบกับตัวละคร Isaiah Bradley ครับ ซึ่งเราได้รู้จักตัวละครนี้จากซีรีส์ The Falcon and the Winter Soldier เหมือนว่าอิสยาถูกจับเป็นนักโทษแล้ว เราอาจจะเดาได้ว่า Isaiah Bradley ไปก่อกวนเหตุการณ์ในทำเนียบขาวให้เขาเนี่ยเกิดอาการที่อาจจะลืมตัวตน แล้วก็ทำอะไรที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น ซึ่งก็มีประธานาธิบดีรอสอยู่ที่งานนั้น แล้วก็ได้สร้างความปั่นป่วน จนเขาถูกควบคุมตัว ถ้าเราย้อนกลับไปที่เรื่องราวจากซีรีส์ The Falcon and the Winter Soldier เราจะได้รู้ถึงเรื่องราวที่มาที่ไปของตัวละคร Isaiah Bradley ครับ เนื่องจากว่าในตอนที่เขาเป็นหนุ่มเนี่ยเขาถูกรัฐบาลสหรัฐควบคุมตัวแล้วก็จำคุกมาหลายปี และตัวเขาเองก็ถูกนำไปทดลองด้วยเซรุ่ม super soldier ที่ทางสหรัฐได้ทำเลียนแบบเซรุ่ม super soldier ของ Steve Roges แน่นอนว่าแทนที่เขาจะได้รับการเชิดชูเหมือนกับ Steve Roges กลับกลายเป็นว่าเขาถูกปกปิดตัวตนของตัวเองจากรัฐบาลนะครับ จนทำให้เขามีความโกรธแค้นรัฐบาลสหรัฐเป็นอย่างมาก และสุดท้ายจากซีรีส์ The Falcon and the Winter Soldier แซมก็พยายามยกย่องตัวตนของเขา จน Isaiah Bradley เป็นแรงบันดาลใจหนึ่งที่ทำให้แซมคิดที่จะมาเป็นกัปตันอเมริกาในร่างของชายผิวดำตามที่เราได้ติดตามจากซีรีส์เชื่อมโยงมายังหนังกัปตันอเมริกา Brave New World นี้ครับ ดูเหมือนว่าจากการประชุมที่ทำเนียบขาวนั้น เหมือนมีชายคนหนึ่งพยายามถ่ายรูปอัครเดาว่าตัวละครตัวนี้ที่แอบถ่ายรูปพวกเขาอยู่ อาจจะเป็นตัวละคร Samuel Sterns ที่แสดงโดย Tim Blake Nelson ในฉายา The Leader ตาม comic นะครับ ซึ่ง Samuel Sterns นั้นปรากฏอยู่ใน The Incredible Hulk ในปี 2008 และร่างกายของเขาก็ได้สัมผัสเลือดของบรูซแบนเนอร์ที่มีรังสีแกมมานะครับ จนทำให้ศีรษะของเขาเนี่ยมีการขยายที่สมอง คล้ายๆกับ The Leader ใน comic เราต้องมาดูกันต่อไปว่าตัวละคร Samuel Sterns จะมาปรากฏตัวในรูปแบบตัวร้ายในแบบใน comic หรือไม่นะครับ เพราะว่าใน comic เนี่ย The Leader มีผิวเป็นสีเขียว สมองโตๆสูงๆหน่อย ซึ่งมันก็สอดคล้องกับตอนที่เลือดของบรูซแบนเนอร์หยดลงไปโดนบาดแผลที่ศีรษะของเขา จนเกิดความผิดปกติตามที่เราได้เห็นนะครับ และที่มือของคนที่กดชัตเตอร์นี้ก็จะมีลักษณะเป็นสีเขียวเช่นเดียวกัน ซึ่งเขาเดาว่าตัวละครตัวนี้จากตัวอย่างเนี่ยยังไม่ได้เผยให้เราได้เห็นอะไรมากมาย และนอกจากนี้ Samuel Sterns ก็มีความเกี่ยวข้องกับนายพลรอสตั้งแต่หนังเรื่อง The Incredible Hulk มาแล้วนะครับที่ได้สั่งให้เขาเนี่ยทำให้เอมิลบอนสกี้กลายเป็น Abomination อัครเดาว่า Samuel Sterns อาจจะมีความแค้น หรืออาจจะได้รับการพูดคุยกับรอสเพื่อทำให้เขากลายเป็น Red Hulk ก็เป็นได้ครับ
You want to help me? Is there anything you remember?
Ladies and gentlemen, the President of the United States, Thaddeus Ross.
ซึ่งจากตัวอย่างเนี่ยเหมือนแซมจะบอกว่า Isaiah Bradley จำอะไรได้บ้างไหม นั่นหมายความว่าความทรงจำในปัจจุบันของเขาอาจจะถูกทำให้ลืม จนดึงตัวตนของเขาในสมัยก่อน ที่มีความโกรธความเครียดแค้นกับรัฐบาลสหรัฐออกมาให้เราได้เห็นนะครับแต่อิสยานั้นมีคำเตือนให้กับกัปตันแซมครับว่าไม่ว่าที่จะเกิดอะไรขึ้น ให้แซมระวังตัวเอาไว้ เหมือนกับว่า Isaiah Bradley รู้อะไรบางอย่างกับการกระทำของประธานาธิบดีรอสหรือใครสักคนหนึ่งเราเห็นภาพแสงแฟลชที่มาจากหลอดไฟตรงนั้นเนี่ยมันเหมือนมีฉากหนึ่งที่เป็นห้องปฏิบัติการของใครสักคนนะครับเราจะเห็นที่ด้านซ้ายมีดวงไฟลักษณะนี้เช่นเดียวกัน พร้อมกับคำว่า RESET ROSS RESET AMERICA ซึ่งจากตัวอย่างที่แล้วเนี่ยเราก็ได้เห็นห้องทดลองปฏิบัติการนี้แบบเต็มๆพร้อมดวงไฟดวงนั้นด้วย และจากคำว่า RESET ROSS RESET AMERICA นั้นอาจจะเป็นที่มาที่ไปหนึ่งของการทำให้นายพลรอสกลายเป็น Red Hulk นั่นเองนะครับ มันเหมือนเป็นการวางแผนของตัวละคร Samuel Sterns ที่อาจจะให้ประธานาธิบดีรอสเป็นเครื่องมือในการทำลายอะไรบางอย่างของเขานะครับการที่ประธานาธิบดีกลายเป็น Red Hulk ถ้ามองอีกแง่มุมนึงเนี่ยมันอาจจะเป็นความมั่นคงของอเมริกาว่าถ้าใครหือกับอเมริกาเนี่ยประธานาธิบดีสามารถแปลงร่างเป็น Red Hulk จัดการได้เองและ Samuel Sterns เนี่ยอาจจะควบคุม Red Hulk เพื่อเป้าหมายอะไรบางอย่างของเขาต่อไปด้วยนะครับอัครเดาว่าแผนการทั้งหมดตัวละคร Samuel Sterns อาจจะเป็นผู้ชักใยอยู่เบื้องหลังทำให้เกิดเหตุการณ์ความวุ่นวายที่กัปตันแซมจะต้องแก้ไขในสิ่งที่เกิดขึ้นช็อตต่อมาเราจะเห็นภาพทำเนียบขาวพร้อมกับนายพลรอสที่ได้มีการเปลี่ยนตัวนักแสดงจาก William Hurt เป็น Harrison Ford แน่นอนว่าฉากที่ Isaiah Bradley ลุกขึ้นในระหว่างงานนั้นเราได้เห็นตัวละคร Joaquin Torres พร้อมทั้ง Sam WIlson นั่งอยู่กับพวกเขาด้วยแน่นอนว่าตัวละคร Joaquin Torres ปรากฏล่าสุดในซีรีส์ The Falcon and the Winter Soldier แล้วก็ได้รับปีกของฟอลคอนจากแซมจนเขาเนี่ยได้กลายเป็นฟอลคอนคนใหม่ของจักรวาล MCU แทน Sam WIlson นั่นเองนะครับโดยหลังจากที่ Isaiah Bradley ลุกขึ้นและได้ไปปะทะกับเจ้าหน้าที่ในงานซึ่งในระหว่างงานนั้นเหมือนจะมีการอธิบายหรือการพูดแสดงวิสัยทัศน์ของประธานาธิบดีรอสนะครับเนื่องจากว่าเราจะเห็นแผนที่ฮาโลแกรมปรากฏขึ้นด้วยซึ่งก็จะมีฉากที่ประธานาธิบดีรอสยืนพูดอยู่ตรงหน้าแผนที่นั้นซึ่งการนำเสนอของประธานาธิบดีรอสในแผนที่นั้นเนี่ยเหมือนเป็นการอธิบายการค้นพบอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นใน MCU มันอาจจะเป็นการเชื่อมโยงไปยังซากของ Celestial Tiamat จากการยุติการอุบัติจาก Eternal Cersei ที่ได้กลายเป็นหินอยู่กลางมหาสมุทรอินเดียอัครมองว่าเป็นไปได้มากๆเลยว่าร่างของ Celestial Tiamat จะกลายเป็นแร่อะดาเมนเทียมที่จะมีการพูดถึงและนำตัวละคร X-Men เข้ามาเชื่อมโยงในอนาคตของ MCU เพราะว่าจากการ San Diego Comic Con ที่คลิปโปรโมทที่งานนั้นเนี่ยมีการพูดถึงแร่อะดาเมนเทียมจากการนำเสนอของประธานาธิบดีรอสอย่างชัดเจนนะครับ ประเด็นหนึ่งที่เกิดขึ้นในหนังเรื่องนี้ อาจจะเป็นความขัดแย้งในเรื่องของการแบ่งสรรทรัพยากรที่เกิดจาก Celestial เทียมัตเพราะว่าเราจะเห็นเครื่องบินรบของญี่ปุ่น ที่มีการปะทะกับสหรัฐนะครับ เนื่องจากว่าร่างของ Celestial เทียมัตปรากฏขึ้นอยู่บริเวณกลางมหาสมุทรอินเดีย แล้วสหรัฐก็อยากได้แร่นี้ จึงเกิดการแย่งชิงกัน ระหว่างอำนาจของทางฝั่งเอเชีย และก็อำนาจของทางฝั่งอเมริกาครับ
What do we know?
There were five shooters. This was a coordinated terrorist attack, sir.
นอกจากนี้ครับการนำเสนอของตัวอย่างนั้นเหมือนจะมีการแบ่งเฟรมให้เป็น grid โดยมีเส้นสีดำคั่น เพื่อให้ได้เห็นความแตกต่างของบางช่วงเวลา แล้วก็การเปรียบเทียบช็อตต่างๆ ที่เกิดขึ้นระหว่าง Sam WIlson กับประธานาธิบดีรอส แน่นอนว่าเราได้เห็นตัวละครอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ชื่อว่า Ruth Bat-Seraph ในฉายาจาก comic ที่เรียกว่า Sabra ที่แสดงโดยนักแสดงอย่าง Shira Haas ซึ่งใน comic Sabra เป็นฮีโร่ชาวยิว โดยจากเรื่องราวของหนังเรื่องนี้ Ruth Bat-Seraph นั้นเธอเป็นอดีตสายลับ Black Widow แล้วก็ได้มาทำงานให้กับรัฐบาลสหรัฐจนเป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูง ที่ได้ประสานงานกับประธานาธิบดี ซึ่ง Ruth Bat-Seraph ก็บอกกับประธานาธิบดีว่ามีผู้ก่อการร้ายร่วมมือกันโจมตี จากมือปืน 5 คนนี้นะครับเพราะจากตัวอย่างเราเห็นอีกฉากหนึ่งที่รูธจู่โจมฝ่ายตรงข้าม ที่เหมือนเป็นทักษะของ Black Widow ในสถานที่ที่มีแซมกับ Joaquin Torres ปรากฏอยู่ด้วย ซึ่งก็ทำให้เราได้รู้ว่านอกจากกิเลนาเบโลวาที่เป็นตัวละครเด่นในบทบาท Black Widow แล้ว Ruth Bat-Seraph ก็ยังเป็นอีกตัวละครหนึ่งที่เป็น Black Widow นั่นเองครับและนอกจากนี้เนี่ยเราได้เห็นฉากของแผนที่ที่จอมอนิเตอร์ของเหล่าทหารกำลังควบคุมการรบ ซึ่งเราจะเห็นแผนที่ที่ได้มีการ mark วงกลมเอาไว้ แน่นอนว่านี่คือกลางมหาสมุทรอินเดียที่ได้มีการล็อกเป้าหมายของซาก Celestial เทียมัตนั่นเอง นอกจากนี้อีกเฟรมทางฝั่งหนึ่งเนี่ยเราได้เห็นโลโก้ขององค์กรที่เรียกว่า Serpent Society โดยจากโลโก้ขององค์กร Serpent Society นี้นะครับเราได้เห็นสัญลักษณ์หัวกะโหลก โดยเหมือนมีงูเลื้อยผ่านกะโหลกศีรษะนี้ ซึ่งใน comic องค์กร Serpent Society นั้นจะสวมชุดที่มีรากฐานคล้ายๆกับงู และพวกเขาก็ไม่ได้รับความเป็นธรรมจากการถูกจ้างให้ทำภารกิจต่างๆ ซึ่งก็แตกต่างจากฮีโร่ที่ได้รับการดูแลเป็นอย่างดีนะครับทำให้พวก Serpent Society นั้นเกิดการต่อต้าน ซึ่งผู้ร่วมก่อตั้งองค์กร Serpent Society นั้นคือตัวละครที่ชื่อว่า Sidewinder และใน MCU เองเนี่ยนักแสดงที่จะมารับบทเป็นตัวละคร Sidewinder ก็คือเขาคนนี้อย่าง Giancarlo Esposito นั่นเอง
I was a wartime general. Now I'm a wartime president.
Your inner circle's been compromised. Let me fix it.
Watch yourself. You're not Steve Rogers.
You're right. I'm not.
จากนั้นฉากต่อมาครับเราจะเห็นประธานาธิบดีรอสยืนอยู่หน้าหลุมศพพร้อมกับคำพูดของเขาว่าในขณะที่เขาเป็นนายพลเนี่ยเขาก็เป็นนายพลยามศึก แต่ตอนนี้เขาได้กลายเป็นประธานาธิบดีแล้ว ก็ยังอยู่ในศึกสงครามอีก โดยที่หน้าหลุมศพนั้นเนี่ยเขียนคำว่า Moore ซึ่งอาจจะหมายถึงผู้อำนวยการสร้างของหนังเรื่องนี้อย่างเน็ตมอร์ก็เป็นได้ครับบรรยากาศที่หน้าหลุมศพนั้นมีต้นซากุระอยู่ด้านหลังหลุมศพนี้ด้วยนะครับหลายคนสงสัยนะครับว่าทำไมดอกซากุระมาปรากฏอยู่ที่อเมริกา ถ้าเราย้อนลงไปในประวัติศาสตร์ในปี 1912 ต้นซากุระนั้นเป็นของขวัญจากญี่ปุ่นที่มีให้แก่อเมริกา เพราะฉะนั้นจากตัวอย่างแรกรวมถึงตัวอย่างนี้เนี่ยเราจะได้เห็นต้นซากุระบานสะพรั่งเต็มไปหมดในฉากนะครับซึ่งแน่นอนว่าเทศกาลซากุระบานที่เกิดขึ้นตามความเป็นจริง ก็จะเกิดขึ้นในช่วงปลายกุมภาพันธ์จนถึงเดือนมีนายาวไปในช่วงเมษาเลยนะครับ เพราะฉะนั้นหนังเรื่องนี้เข้าฉายในบ้านเราในวันพุธที่ 12 กุมภาพันธ์ก่อนอเมริกาตั้ง 2 วันเลยนะครับและที่โปสเตอร์ล่าสุดของหนังเรื่องนี้ก็มีความคล้ายคลึงกับปก comic ของกัปตันอเมริกา Volume 1 ตอนที่ 230 ในปี 1978 ฉบับรอนวิลสันและบ๊อบเรตันครับถ้าใครจำได้ในตัวอย่างที่แล้วเนี่ยเราเหมือนจะเห็นตัวแทนของญี่ปุ่น หรือผู้นำของญี่ปุ่นปรากฏอยู่ในเฟรมเดียวกันกับแซมและประธานาธิบดีรอสด้วยนะครับ ซึ่งผู้นำญี่ปุ่นคนนี้นะครับแสดงโดยนักแสดงอย่าง Takehiro Hira รับบทเป็นประธานาธิบดีโอซากิในหนังเรื่องนี้ มันก็มีความเป็นไปได้ว่าเรื่องราวนี้อาจจะเป็นการสร้างความขัดแย้งระหว่างญี่ปุ่นกับอเมริกา จนทำให้เกิดสงครามที่เกิดขึ้นในการแย่งชิงแร่จากซากของ Celestial เทียมัตนั่นเองก่อนจะไปฟังรายละเอียดต่อไปอัครมีโปรโมชั่นจากสปอนเซอร์มาแนะนำ เบื่อกันไหมครับเวลานั่งดูคอนเทนต์ต่างๆ อย่างฟัง The Ghost หรือกำลังฟังเพลงฟินๆ แต่ก็ดันมาเจอโฆษณาที่เข้ามาขัดจังหวะทำให้เสียอารมณ์และอรรถรสในการรับชมครับอัครขอแนะนำนี่เลยครับ YouTube Premium ในราคา 69 บาทต่อเดือน จากปกติราคา 209 บาท สามารถล็อกอินได้ครบทุกอุปกรณ์ มีคุณภาพเสียงที่ดีกว่า แล้วก็ปิดจอในขณะเล่นได้อีกด้วยครับ นอกจากนี้ยังสามารถใช้เมลตัวเองได้ ต่ออายุเมลเดิมได้ตลอดเวลา มีแอดมินคอยดูแลเราตลอดอายุการใช้งาน สำหรับคนที่มีอยู่แล้วหรือใช้งานกับที่อื่นอยู่ ก็สามารถย้ายมาใช้งานกับพวกเราได้ ถ้าสมัครวันนี้แถมฟรี YouTube Music มูลค่า 129 บาท เพียงแค่สแกน QR Code ไลน์ที่อยู่บนหน้าจอนี้ พิเศษสำหรับคนที่มาเจอช่อง Akara Channel ก็มีสิทธิ์ลุ้นรับเงินรางวัล 50,000 บาททุกสิ้นเดือน หรือสำหรับผู้ชมที่สนใจอัครก็จะทิ้งลิงก์สมัครไว้ใต้คลิปนี้เลย รับประกันจากช่อง Akara Channel ว่าได้ชัวร์แน่นอนครับ อีกคนหนึ่งที่เหมือนจะเป็นผู้หญิงที่ยืนอยู่ข้างหลังประธานาธิบดีนะครับ อาจจะเป็นนักแสดงอย่าง Liv Tyler กับตัวละคร Betty Ross ลูกสาวของประธานาธิบดีรอสที่ปรากฏมาแล้วในหนังเรื่อง The Incredible Hulk ในปี 2008 นั่นเอง ซึ่ง Liv Tyler นั้นเราได้เห็นภาพจากกองถ่ายว่าเธอได้มาร่วมเล่นให้กับหนังเรื่องนี้ด้วย หรือไม่แน่เนี่ยคนที่ยืนอยู่ข้างหลังประธานาธิบดี อาจจะเป็นนักแสดงอย่าง Xosha Roquemore ที่ในตัวอย่างแรกเธอก็ได้ปรากฏกับเจ้าหน้าที่ Ruth Bat-Seraph ด้วยนั่นเองครับ ดูเหมือนว่าโครงเรื่องที่เกิดขึ้นใน Captain America Brave New World นั้น อาจจะเอาส่วนหนึ่งมาจาก comic World War Hulk นะครับ ที่มีการพูดถึงการปรากฏตัวของ Red Hulk ครั้งแรก และก็มีการเชื่อมโยงกับตัวละคร The Leader จากกลุ่ม Intelligencia ซึ่งใน MCU เคยมีการพูดถึง Intelligencia มาแล้วในซีรีส์ She-Hulk รวมถึงในหนังเรื่อง Avengers Age of Ultron แล้วแน่นอนว่าในอนาคตของ MCU จะมีการสร้างหนังที่เกี่ยวข้องกับตัวละคร Hulk ซึ่งพวกเราก็เดาว่าน่าจะเป็นเรื่องราวของ World War Hulk ซึ่งก็ทำให้หนังเรื่องนี้เชื่อมโยงไปยังหนังเรื่องของ Hulk ในอนาคต ผ่านตัวละคร Red Hulk จากประธานาธิบดี Ross นี้นั่นเอง กับอีกโครงเรื่องหนึ่งนะครับน่าจะเอาโครงเรื่องมาจาก comic กัปตันอเมริกาตอนที่ 310 ในปี 1985 ครับที่มีการพูดถึงกลุ่มของ Serpent Society ที่เดิมทีทางสตูดิโอเคยจะเอาเรื่องกัปตันอเมริกา Serpent Society มาเป็นชื่อเรื่องก่อนที่จะมีการประกาศเป็นกัปตันอเมริกา Civil War นั่นเองนะครับช็อตต่อมาครับเราเห็น Sam WIlson เนี่ยเดินออกมาจากคุกที่เป็นการควบคุมตัวของตัวละคร Isaiah Bradley นะครับสิ่งที่คุ้นๆจากฉากที่แซมเดินออกมาจากคุกนั้นเนี่ยเหมือนกับคุก The Raft ที่ได้คุมขังกลุ่มคนที่เป็นฝ่ายของสตีฟในหนังเรื่องกัปตันอเมริกา Civil War นั่นเองนะครับและอีกเฟรมหนึ่งทางด้านขวามือของเราจะเห็นฉากการโจมตีของกลุ่มคนคนหนึ่งที่ทำให้รถระเบิดเลยครับอาจจะเป็นการโจมตีจากกลุ่มของ Serpent Society โดย Sidewinder ซึ่งนายพลรอสเองเนี่ยก็บอกให้แซมดูแลตัวเองเพราะว่าแซมไม่ใช่ Steve Roges แซมนั้นไม่ได้มีพลัง super soldier เหมือนกับกัปตันอเมริกาคนก่อนๆที่ผ่านมานะครับนี่คือความแตกต่างของแซมกับกัปตันอเมริกาคนก่อนความพิเศษของแซมนั้นอาจจะมีการใช้อุปกรณ์ต่างๆมาเสริมเขานะครับรวมถึงเราได้เห็นตัวตนของกัปตันอเมริกาคนนี้ในร่างของคนธรรมดาคนหนึ่งที่ไม่ได้มีพละกำลังแต่มีใจในการต่อสู้และการวางแผนจากตัวเขาเป็นอย่างดีนะครับก็ถือว่าเป็นความท้าทายหนึ่งของตัวแซม นอกจากนี้ครับเราจะได้เห็นชุดของแซมหรือชุดของกัปตันอเมริกาแซมใน2ลุคด้วยกันนะครับรวมถึงเราได้เห็นโดรนที่เป็นตัวช่วยของแซมเหมือน Red Wing ปรากฏขึ้น2ตัวด้วยอีกลุคหนึ่งนะครับก็เป็นลุคของแคปแซมที่เป็นชุดที่มีหมวกสีขาวเราทราบกันดีว่าชุดของแซมโดยเฉพาะปีกของชุดเนี่ยนะครับทำมาจากไวเบรเนียมของวากันดาจากการติดต่อทำชุดโดยบักกี้นั่นเองนะครับเป็นไปได้ไหมว่าในหนังเรื่องนี้ชุดของแซมอาจจะมีการเปลี่ยนจากไวเบรเนียมเป็นอะดาเมนเทียมก็เป็นได้และนอกจากนี้ชุดของแซมเองก็เหมือนจะมีคลื่นอัลตราโซนิกที่สามารถทำลายคู่ต่อสู้ให้กระเด็นออกไปได้ครับและที่หมวกของแซมนั้นก็เป็นเทคโนโลยีแบบ nanotech คล้ายกับชุดของ Black Panther นั่นเองและในฉากการต่อสู้กับ Red Hulk ชุดของแซมก็เปลี่ยนไปอีกแบบหนึ่งประเด็นต่อมาครับสถานที่ที่แซมลอยอยู่บนอากาศลงมาที่พื้นพร้อมกับหมวกสีขาวนี้นะครับดูเหมือนว่าจะเป็นสถานที่จากประเทศออสเตรียเพราะว่าดูจากทะเบียนรถนั่นเองนะครับพูดง่ายๆเหตุการณ์จากเรื่องราวนั้นอาจจะมีความเกี่ยวข้องกับประเทศออสเตรียซึ่งถ้าใครจำได้ใน Captain America Civil War เองเนี่ยก็ได้มีการระเบิดที่กรุงเวียนนาประเทศออสเตรียเช่นเดียวกันครับอาจเป็นไปได้ว่ากลุ่มของ Serpent Society อาจมาก่อการร้ายหรืออาจมาก่อเหตุที่ประเทศออสเตรียจนทำให้แซมนั้นต้องตามมากำจัดพวกเขาจากนั้นครับเราจะเห็นฉากของ Joaquin Torres วิ่งออกมาหาแซมกลางมหาสมุทรอินเดียพร้อมกับซากของเทเลเชียลเทียมัตนะครับซึ่งในระหว่างนั้นก็มีเครื่องบินจากญี่ปุ่นบินอยู่กลางอากาศด้วยแน่นอนว่าเราได้เห็นชุดของ Joaquin Torres ในบทบาทฟอลคอนเต็มๆจากด้านหลังนะครับพร้อมกันนั้นนะครับเราจะเห็นเหมือนกับหัวของขีปนาวุธกำลังพุ่งไปยังเรือของสหรัฐและในอีกฉากหนึ่งก็เหมือนกับตัวละคร Joaquin Torres จะเสียหลักตกลงมากลางอากาศด้วยนะครับจากนั้นครับภาพก็ตัดไปที่ฉากที่งานศพพร้อมกับเสียงของแซมที่บอกว่าทุกอย่างมีพิรุธไปหมดซึ่งต่อมาเนี่ยเราก็ได้ยินเสียงของ Samuel Sterns ที่เหมือนกับจะมีการส่งสัญญาณไปที่แซมแล้วบอกว่ากัปตันอเมริกาเคยถามตัวเองไหมว่าใครเล่นใครกันแน่จากนั้นช็อตต่อมาแซมพูดว่ามีคนชักใยอยู่เบื้องหลังทุกอย่างที่เกิดขึ้น นั่นหมายความว่าความวุ่นวายที่เกิดขึ้นนี้มีคนบงการอย่างแน่นอน แต่ดูเหมือนว่าแซมอาจจะเป็นแพะรับบาป ที่ฉากต่อมาเขาโดนจับพร้อมกับ Joaquin Torres ครับ
Wait for it.
I can't trust anyone.
Nothing about this feels right.
Captain America. You ever ask yourself who's playing who?
ฉากต่อมาครับ เหมือนเราจะเห็นตัวละคร Ruth Bat-Seraph ยืนอยู่ข้างหลังแซมนะครับ อาจเป็นไปได้ว่าเขาทั้งสองทำงานร่วมกันนอกจากนี้ครับช็อตที่นายพลรอสบอกว่าไม่อยากให้มีตัวแปรที่เขาควบคุมไม่ได้เนี่ยนะครับพร้อมกับที่ Sidewinder พูดว่ากัปตันอเมริกาถูกจับขณะไร้ปีกนั่นหมายความว่าเหตุการณ์ณตอนนั้นแคปถูกจับและเอาปีกไวเบรเนียมของเขาไปครับมันอาจจะเป็นเหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้แซมนั้นมีชุดใหม่และปีกใหม่ที่อาจจะทำมาจากแร่อะดาเมนเทียมต่อมาก็เป็นได้
Someone's been pulling the strings on everything.
You're under arrest. A variable out there that I can't control.
Captain America caught without his wings.
You like to play dress up and blindly execute the state's orders.
จากนั้นฉากต่อมาครับฉากที่ประธานาธิบดีรอสกลายร่างกลายเป็น Red Hulk ดูเหมือนว่าประธานาธิบดีจะควบคุมตัวเองไม่ได้นะครับแล้วเมื่อร่างเขากลายร่างเป็น Red Hulk นั้นเนี่ยก็จะเกิดความร้อนที่สูงมากทำให้บริเวณพื้นผิวที่มือของ Red Hulk สัมผัสนั้นเกิดไหม้เลยนั่นเองครับซึ่งนี่ก็เป็นรายละเอียดหนึ่งนะครับจาก Red Hulk ใน comic ที่ตัวของ Red Hulk นั้นแผ่ความร้อนออกมาในขณะที่ร่างกายกลายเป็น Red Hulk นั่นเองก็ถือได้ว่านี่คือความสามารถทางกายภาพของ Red Hulk ที่มีเหนือต่อฮักปกติ เพราะฉะนั้น Red Hulk เนี่ยมีทั้งความร้อนที่สะสมอยู่ในตัว รวมถึงความโกรธเกรี้ยวที่อาจจะมีมากกว่าตัวละครฮักนะครับ หลายคนตั้งคำถามว่าประธานาธิบดีรอสกลายเป็น Red Hulk ได้อย่างไร มันจะมีความเกี่ยวข้องกับ Samuel Sterns หรือไม่ แต่ถ้าเราลองมองย้อนกลับไปในเรื่องราวของกัปตันอเมริกา Civil War เนี่ยนายพลรอสเคยได้รับการผ่าตัดบายพาสหัวใจ ช่วงเวลานั้นเขาอาจจะได้รับเลือดรังสีแกรมมาของบรูซแบนเนอร์หรือของ Samuel Sterns จนเขาได้กลายเป็น Red Hulk ก็เป็นได้นะครับ แล้วพลังนั้นก็มีอยู่ในตัวเขาจนเพิ่งได้รับการ activate ให้มีพลังเป็น Red Hulk ที่เกิดขึ้นในหนังเรื่องนี้ หรือไม่แน่อาจจะเกิดจากเหตุการณ์หรือปัจจัยอื่นๆ ที่ไม่ใช่ที่อัคราพูดมาก็เป็นได้ครับ ฉากสุดท้ายครับเหมือนเราจะเห็นแซมได้ปะทะกับ Red Hulk แล้วก็ได้ใช้เท้าเนี่ยนะครับพลิกโล่ขึ้นมาซึ่งเห็นแล้วก็นึกถึงฉากที่กัปตันอเมริกา Steve Roges เอาโล่ขึ้นมาในลิฟต์จากหนังเรื่องกัปตันอเมริกา Winter Soldier นั่นเองครับ จากนั้นเนี่ย Red Hulk ก็ได้เขวี้ยงรถที่โดนไฟไหม้อยู่ ให้ไปปะทะที่ตัวแซม และแซมก็ได้ใช้ท่าที่เท่มากครับกางปีกสยาย พร้อมกับหมุนตัวตีลังกาหั่นรถให้แยกออกเป็น2ส่วนด้วยปีกอย่างเท่มากๆ ดูเหมือนว่าแซมเนี่ยจะกล้าเผชิญหน้ากับ Red Hulk ได้อย่างไม่กลัวเลยนะครับเอาเป็นว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้ครับคือเจาะตัวอย่างที่2กับประเด็นสำคัญความเชื่อมโยงและ Easter Egg ที่เกิดขึ้นจากตัวอย่าง Captain America Brave New World นี้ ซึ่งเราจะได้ชมหนังเรื่องนี้ในบ้านเราวันพุธที่ 12 กุมภาพันธ์ ปี 2025 นั่นเองครับ ยังไงแล้วใครที่ชื่นชอบคอนเทนต์สไตล์อัคระ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดการรับชมเรื่องราวดีๆจากช่องของเรา พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
A variable out there that I can't control.
Cap.